จะสิกับว่าทายกับมันเนาะแม่เออ
บ่บาปมันเนาะ ก็รอปานนันล่ะ
ทายกับลักบ้านอยู่ในบ้านเฮาสิบ่งามกว่านี้ติแล้วนี่ ทายกับผมบ่
โดนโดนท้ายเที่ยเพียงสั้นละแม่ก็สั้นจังไง
แม่ถือไปอ้ายเนี่ย
เออเฝ้าท้าย
ตัวจริงจะได้มารอก็ตัวแท้แต่บ้านนะ อ้ายเอ้ย เอาไปทำแม่สารอาจารย์ผมก็เว้าถามมุเจ้า
สุขสุขตากับพี่น้องแฟนๆกับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับตักท้ายพี่น้องกับกลุ่มเปิดหมอลำเสียงของนกพงศกรครับบินตามเสียงของ EP ที่10ครับพี่น้อง อีกที่ลิงก์ด้านล่างครับซื้อบัตรจองตั๋วราคา19 บาท พี่น้องแฟนๆที่อยู่ภายรอบนอก120 บาทในคืนนี้
คนรอพี่บ้าง จะหาทาง แวะไป ให้ เห็นใจ คน จอย
ไม่ยังบัด
ปกติก็เสียว่าค่อยนั่นล่ะมันหนาวแห้งมันยังบ่หลาย
ก็เลยว่าจ้อยมันหน่อยสันบอก
ให้ เห็นใจ คน ใจ เขียว
ปะเอาลงปะ ไปลงซะ
ฮะ
ไอ้ว่าเว้าเอาซะ
โศกบ่แม่นอ่อนอัชราเนาะ
อ่อนอาสาราจะได้สิได้เครื่องกูยุหัน
คันเว้า คันเว้าเอาสิเป็นตะฟังกว่านี้เด้
บอก มาว่าคักเถอะ บักฮาต่ำใส่มึงไง ให้ เห็นใจคนมีเมีย พูดจอบลอยสลมบาน รอบ่นานเน้อน้องเมียเผื่อเจอกันไหม คำเอ่ย จึงบอกเป็นเมียใหญ่ พี่ก็ให้เกียรติน้องเป็นเมียอาย แม่นดังกันเด้น้อง คนงามเอ่ย เอาไป
ขอบคุณ